อมีเขา ดีกว่าให้เราเลิกกัน ไม่อยากตัดความสัมพันธ์ยังคิดฮอดวันที่เคยก้าวเดิน ยอมให้เธอมีเขา แต่ไม่ยอมให้เราห่างเหินทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน
OTOP Gen X ความสนุกเดิม เวลาใหม่ ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยชโย ลูกทุ่งไทย ไม่ลืมกันงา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 น
เปิดตู้เพลงครื้นเครงกับบทเพลงลูกทุ่งในอดีต ที่กำลังจะเลือนหาย ให้หัวใจได้ไออุ่นและอิ่มเอม ในบรรยากาศแบบลูกทุ่งคลาสสิก พบสองวีเจหนุ่มต่างวัย แต่หัวใจลูกทุ่งที่คนหนึ่งชอบร้อง กับคนหนึ่งชอบฟัง ผนึกกำลังกันเปิดตู้เพลงย้อนรอยลูกทุ่งในวันวาน ให้ชาวไทยชโยได้ฟังกัน ในไอ้หนุ่มตู้เพลง
ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลง
สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงตรง ไทยชโย ลูกทุ่งไทย ไม่ลืมกันงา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 นไทยชโยดาวน์โหลด ดอกจันสี่เก้าหกแปดคลังเพลงของชาวไทยชโย ชอบเพลงไหน เลือกโหลดกันไปเลย ทั้งลิงโทน เพลงเต็ม เอ็ม วี ของทุกศิลปินที่คุณชื่นชอบ อย่างจุใจ แบบไทยชโย พิเศษสุดตลอดทั้งเดือนนี้ ไทยชโยใจดี ให้โหลดฟรี ยี่สิบ เพลง โทรเลย ไทยชโยดาวน์โหลด ดอกจันสี่เก้าหกแปด ไทยชโย ลูกทุ่งไทย ไม่ลืมกันงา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 นจะค่ายเล็กค่ายใหญ่น้องใหม่ไร้สังกัดเราจัดให้ ติดต่อทำดาวน์โหลดได้ที่ช่องไทยชโย ลูกทุ่งไทย ไม่ลืมกัน
โลกสดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน
บริษัทไทยชัยโยทีวีจำกัด คุณกำลังชมคุณกำลังชมคุณกำลัง ไทยชัยโย ลูกทุ่งไทย ไม่ลืมกันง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 ัน
อยากเชิญมาดูเรื่องราวมากมายเฮฮาสวนเสเฮฮาเรื่องราวของหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมือคน ขอเชิญทุกคนส รับชมที่ โอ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 ท็อป Gen X นี่แหละแม่
สวัสดีค่ะ พบกับอันอันในรายการ OTOP Gen X หนึ่งในดวงใจสุดยอดในผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้อันอันพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งจะพาไปรู้จักกับมีดชนิดหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม เขาเรียกว่ามีดเหน็บค่ะคุณผู้ชม อยากจะรู้จังเลยค่ะว่ามีดเหน็บเนี่ยมีคุณสมบัติหรือว่ารูปร่างแตกต่างจากมีดชนิดอื่นยังไงบ้าง จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน คุณผู้ชมติดตามชมได้ในรายการ OTOP Gen X สัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้อันอันได้มานั่งอยู่กับประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านเขารัก ผู้ผลิตมีดเหน็บนั่นเองค่ะ คุณลุงสุทินค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะอยากจะให้คุณลุงเล่าถึงความเป็นมาของประวัติทางกลุ่มนิดนึงว่าเป็นมายังไงถึงได้มาทำมีดเหน็บนี้ล่ะคะ
ทำมาตั้งแต่เดิมครับตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับก็ประมาณแปดสิบปีแล้ว ก็ทำกันมาเรื่อยๆนะครับพออยู่ได้ครับ
แล้ววัตถุดิบที่เรานำมาทำเป็นมีดเนี่ยคืออะไรเป็นเหล็กอะไรอะคะ
ก็ เป็นเหล็กผานบานเลื่อย ของเก่านะครับมารีไซเคิลใหม่เลยครับตามร้านของเก่าครับ
อืม อ๋อ ก็คือเป็นการที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการทำไร่ทำนา
ครับครับ
แล้วทำไมถึงเรียกว่ามีดเหน็บล่ะคะคุณลุง
ครับ เขาใช้เหน็บครับสมัยก่อนใช้เหน็บ
ก็คือการเหน็บที่บอกว่าเอาติดตัวเนี่ยแหละใช่ไหมคะอ๋อ
ครับครับใช่
ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากมีดอย่างอื่นยังไงคะคุณลุง
มีดมีดโต้เขาก็เหน็บไม่ได้นะครับเออมีดดาบเขาก็เหน็บไม่ได้เขาก็เรียกเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมอันนี้ถึงบอกว่ามีดเหน็บ มีเขาเรียกว่าจุดเด่นหรือข้อแตกต่างอะไร
สมัยก่อน มันไม่เหมือนกันนะแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะเรียกผิดผิดกันไปมีดอย่างเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็คืออันนี้คือเป็นมีดเหน็บที่เอาสามารถพกติดตัวของเราได้นะคะ
เป็นมีดเหน็บมีดพกอะไร ครับ ครับครับ
อืมอันอันทราบมาว่าทำด้วยมือทุกอย่างเลย
ครับ ครับ ครับผมนี่เขาเรียก handmade ครับถ้าใช้เครื่องมันจะไม่ handmade คนนิยมต่างกันครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือทำด้วยมือตีด้วยมือเลยแล้วระยะเวลาในการทำเนี่ย
ครับครับ
มีดแต่ละเล่มแต่ละด้ามเนี่ยนานไหมคะ
ตอนนี้ใช้เครื่องเครื่องมือขึ้นมามันก็จะไวหน่อยนะครับเล่มก็ประมาณสามชั่วโมงหรือวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เริ่มต้นก็จากการเผาเหล็กก่อนนะครับเผาเหล็กให้แดง
ค่ะ
แล้วก็มาตีขึ้นรูป
อืม
ครับ แล้วก็มาเจียให้สวยแล้วก็ตอกตีลายผิวก็จะดำเราก็มาทำฝักปลอกอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็มาปัดให้ขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะสวยนะครับ
แล้วในการทำงานของกลุ่มนะคะ คุณลุงคะ การทำงานนี้แบ่งการทำงานกันยังไง เป็นทำทั้งหมู่บ้านหรือว่าคุณลุงทำคนเดียว
ตอนนี้ทำคนเดียวครับ
และที่วางอยู่นี่นะคะ หลากหลายเล่มมากๆเลย
ครับ
นี่เลย อันนั้นขอดูด้านในนิดนึงค่ะ คุณลุง ว้าว คุณผู้ชมคะ ในนี้ค่ะ มีลวดลายบนมีดด้วย คุณลุงคะ ทำไมจะต้องวาดลวดลายลงไปในใบมีดด้วย
ครับ ให้สวยงามขึ้นครับ
อื และนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่าคะ
ครับผม ทางตำบลนะครับทางอบต เขาเขาขุดคุยของเก่าๆขึ้นมา
อืม
ช่วยเหลือเป็นอาชีพเสริมขึ้นมา
ค่ะ
ให้ผู้คนรู้จักกันทั่วๆครับมันถึงจะดังขึ้นมานี่แหละครับเขาโฆษณาไปจัดงานตรงนู้นจัดงานตรงนี้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนงานราชการเนี่ยมีส่วนงานไหนมาช่วยบ้างคะ
มีพัฒนาชุมชนทางอบตอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับพัฒนาจังหวัด
ค่ะ
ครับก็นั่นสนับสนุนโฆษณาแล้วก็จัดสถานที่ตลาดขาย
คุณลุง ก็ถือ ค่ะ
ครับครับ
แล้วในส่วนของลูกค้าล่ะคะลูกค้าเป็นลูกค้าประเภทไหนบ้าง
ก็ทั่วไปครับส่วนมากจะเป็นมีดโชว์ครับเป็นพวกพระเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาจะทำเป็นมีดหมอตัดหวายอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และลวดลายของมีดเหน็บที่คุณลุงสุทินทำมาตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายค่ะและเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปดูการทำนะคะว่ามีดเหน็บเนี่ยจะทำได้ออกมาสวยงามและที่สำคัญจะยากขนาดไหนติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
โอ ท็อปไหม โอ ท็อปเจนเอ็ก
คนเขาว่า มาก่อนได้นะ คนมาสาได้ใจความรักก็เธอทูลให้ หัวใจก็สุดบูชาโทอ่อนคำหวานกับเขาแต่กับเราแค่ถามดังดา รับเกียรติแต่เสียน้ำตาบ่เลิกราแต่โดนเลิกรา
เขียนชื่อที่อยู่ ส่งฟ้าไปชิงโชค แล้วเราจะรวยรวยรวย ลันลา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 ลัน
อันนี้ง่ายกว่า ยุคนี้ใครๆเขาก็รู้ ลุ้นโชคใต้ฟ้า ห้าร้อย ล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ง่ายกว่าเยอะ ลุ้นทองคำลุ้นมอเตอร์ไซค์และยังได้ลุ้นดื่มฟรี
ดื่มเอ็มห้า
ในโลกธุรกิจที่ทุกสิ่งไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยหยุดแต่มีบางสิ่งที่หยุดคุณ Billboard Building Wrap Highlight ที วี All Solution Out of Home Media Live Media Group โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม สอง สอง เก้า เก้า
ชโยดาวน์โหลดดอกจันสี่เก้าหกแปดคลังเพลงของชาวไทยชโยชอบเพลงไหนเลือกโหลดกันไปเลยทั้งลิงโทนเพลงเต็ม เอ็ม วี ของทุกศิลปินที่คุณชื่นชอบอย่างจุใจแบบไทยชโยพิเศษสุดตลอดทั้งเดือนนี้ไทยชโยใจดีให้โหลดฟรียี่สิบเพลงโทรเลยไทยชโยดาวน์โหลดดอกจันสี่เก้าหกแปดไทยชโยลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันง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 ันจะค่ายเล็กค่ายใหญ่น้องใหม่ไร้สังกัดเราจัดให้ติดต่อทำดาวน์โหลดได้ที่ช่องไทยชโยลูกทุ่งไทยไม่ลืมกัน
โอ ท็อปไหม โอ ท็อปเจนเอ็ก
มาถึงช่วงที่สองของรายการ OTOP Gen X กันแล้วนะคะ และช่วงนี้ค่ะอนันต์จะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนและวิธีการทำมีดเหน็บนะคะ และนี่ก็คือเหล็กนะคะที่เราจะนำไปทำมีดเหน็บนั่นเองคุณลุงคะเหล็กอันนี้เขาเรียกว่าเหล็กอะไรคะ
ครับ เขาเหล็กเรียกเหล็กหัวแดงหรือเหล็กนอกมาจากนอกนะครับเหล็กอย่างดี
ก็คือเป็นเหล็กเป็นเหล็กที่ใช้ทำมีดโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วอย่างสมมุติว่าอย่างอื่นล่ะคะคุณลุงเพราะว่าบางที่เนี่ยอันอันเคยรู้จักว่าเขาใช้แหนบรถยนต์
ได้ครับ เหล็ก ครับแหนบก็ได้ผ่านก็ได้ผ่านรถไถนะครับครับ
แต่ทำไมคุณลุงจะต้องใช้เหล็กตัวนี้มาทำล่ะคะ
แต่ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเขาสั่งพิเศษก็ใช้ตัวนี้ครับแบบเขานิยมนะครับ
ค่ะ
ที่จริงก็เรามาอย่างดีทั้งนั้นนะครับเป็นที่เขานิยมว่าเหล็กนอกอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะเหล็กท่อนนี้จะนำไปทำมีดเหน็บคุณลุงขาพาอนันต์ไปทำเลยนะคะขั้นตอนแรกเราจะไปทำอะไรกันก่อน
ครับผม ใส่เตา
ใส่เตาแล้วจะทำมันเป็นมีดได้ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะ ภายในนี้ใส่ถ่านทั่วไป
ครับ
นะคะแล้วเราจะใช้ขั้นตอนการเผาเนี่ยกี่นาทีคะ
ก็ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ
สิบกว่านาทีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหล็กนี้สามารถนำมาทำเป็นมีดได้แล้ว
เป็นรูปมีดขึ้นมานะครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณลุงนำเหล็กเข้าไปเผาไฟแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โหไฟลุกพล่านเลยคุณลุงคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเหล็กเนี่ยพร้อมที่จะตีแล้ว
ให้เหล็กแดงเลยครับจะตีได้
ก็คือให้เหล็กตัวที่เราเผาเนี่ยให้มันแดง
ครับ ครับ
คุณลุงหาแต่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นจะแดงแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณลุงนำเหล็กที่แดงแล้วมาตัดตัดเป็นท่อนขนาดเล็กๆคุณลุงคะแล้วคุณลุงทราบได้ยังไงว่าจะต้องตัดขนาดไหนหรือว่าใช้กะประมาณ
กะประมาณนะครับจะเอาเล่มเล็กขนาดไหนใหญ่ขนาด
อืม ก็คือพอตัดแล้วเราก็นำมาเผาต่อ
ครับผม
และอีกนานแค่ไหนล่ะคะคุณลุงแล้วเราจะนำไปตีได้
ได้แล้วครับ ตีได้แล้วครับ
ตีได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
และแล้วเราจะถึงขั้นตอนต่อไปตอนนี้ให้คุณลุงคีบเหล็กออกมาเลย เมื่อสักครู่นี้คุณลุงตีแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณลุงคะจะทำอะไรต่อคะ
เผาต่อครับ
เผาต่อ
ครับ
แล้วก็มาตีต่อเผาอีกนานแค่ไหนคะ
ครับ สามนาทีครับ
สามนาทีให้เหล็กแดงแล้วก็นำมาตีกันต่อเลย หลังจากที่อันอันยืนเฝ้าคุณลุงตีเหล็กมาประมาณสามสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วคุณลุงขาออกมาให้ดูหน่อยค่ะว้าวนี่เลยเริ่มบางลงแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเห็นเป็นรูปร่างของมีดแล้วคุณลุงคะเสร็จหรือยังคะแบบนี้
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วคุณลุงจะตีต่ออีก
ครับลำเรียบลำเรียบให้สวยนะครับ
โอเคค่ะ เสร็จสิ้นจากขั้นตอนการตีเหล็กแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นรูปร่างของมีดแล้วขั้นตอนต่อไปไปทำอะไรคะคุณลุง
เจียครับแต่งสวยงามครับ
เจียนะคะเราไปดูขั้นตอนการเจียกันค่ะว่าจะทำกันอย่างไรไปเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือมีดที่คุณลุงนะคะเจียเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้เงาแล้วสีเป็นโอ้โหสีเหล็กมันแวบเลยคุณลุงคะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คุณลุงจะทำขั้นตอนอะไรต่อไปคะ
ตีลายครับลาย
ตีลายที่บอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของมีดเหน็บของเราใช่ไหมคะ
ครับครับผมครับ
ตีลายโดยใช้วิธีการทำอะไรยังไงคะคุณลุง
ก็ใช้ตอกนะครับมีมันมีตัวตอกลาย ตัวตอกลาย
อ๋ออันนี้คือเครื่องมือที่เราจะแกะลายบนใบมีดนี่แหละนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่มองดูแล้วนึกไม่ออกจริงๆค่ะว่าจะทำยังไงนะคะเอาเป็นว่าให้คุณลุงทำให้อันอันดูเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับครับ
นี่ค่ะ
ขั้นแรกก็ชักลายก่อนนะครับ
คุณลุงนั่งตีอยู่ไม่กี่นาทีนะคะ ตอนนี้เกิดลายไทยบนใบมีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณลุงคะเสร็จสิ้นใช้ได้เลยไหม
ยังครับต้องเข้า
ยังอีกเหรอคะ
ครับต้องชุบอีกครับ
เอาไปชุบไปชุบอะไรคะ
ครับ ชุบเผาไฟขนหนึ่งขนสุดท้าย
ไปเผาไฟทำไมจะต้องไปเผาอีก
ให้มีดแข็งนะครับ
อ๋อ
ให้
นี่นะคะ เกิดลวดลายแล้ว เอาไปเผาไฟอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ให้คุณลุงเอาไปเผาเลยค่ะ จากที่ดูคุณลุงทำปลอกนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ แต่คุณลุงคะอันอันสงสัยว่าอันนี้คือเชือกอะไรเส้นอะไร
หวายครับหวาย
เป็นหวายนะคะ
หวายครับผม
แล้วรู้สึกว่าจับดูนี่หนาแน่นคงทนมากๆเลย
ครับครับ
แล้วในส่วนของตัวไม้ตรงนี้คุณลุงใช้ไม้อะไรมาทำเป็นปลอกมีดคะ
ประดู่อิงชันครับประดู่อิงชัน
จะต้องใช้ไม้ประดู่อย่างเดียวไม้อื่นได้ไหมคะ
ครับที่เขานิยมนะครับได้ครับได้ทุกไม้
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณลุงพร้อมที่จะใช้งานได้แล้ว
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของมีดเหน็บของคุณลุงนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ เป็นปลอกมีด คุณลุงบอกว่ามีดเนี่ยทำแค่สองชั่วโมงแต่ปลอกมีดเนี่ยเป็นวันเลยละค่ะเอาละค่ะตอนนี้ให้คุณลุงทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามีส่วนไหนเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
นี่แหละค่ะหน้าตาของมีดเหน็บนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆ รวมทั้งปลอกและยังมีด้ามจับที่คุณลุงดีไซน์ออกมาเท่มากๆคุณลุงคะและนี่ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยขั้นตอนการทำมีดเหน็บจากคุณลุงสุทินนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูมีดรูปร่างต่างๆนะคะ รวมถึงคุณลุงบอกว่ามีขนาดใหญ่กว่านี้ด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้ถึงช่วงภูมิไทยความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาไทย วันนี้มีอะไรนะติดตามคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ
ภูมิไทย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 เออภูมิไทย
สีสันอันสวยงามสะดุดตาที่ปรากฏอยู่บนเนื้อกระดาษที่มีต้นกำเนิดจากวัสดุธรรมชาติอย่างต้นปอสาคือคุณสมบัติอันโดดเด่นของงานหัตถกรรมกระดาษสางานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่ทำขึ้นจากเยื่อจากเปลือกของส่วนลำต้นของต้นปอสามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ผ่านภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามของวัฒนธรรมในถิ่นกำเนิดได้อย่างเด่นชัด ในปัจจุบันนี้แม้ว่ารูปแบบของงานหัตถกรรมกระดาษสาจะเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่ยอมรับการเข้ามาของเทคโนโลยีมากขึ้นกว่าเก่าแต่นั่นกลับส่งผลดีให้กับงานหัตถกรรมจากกระดาษสาเพราะได้มีการปรับแต่งคุณค่าของกรรมวิธีการผลิตให้มีลักษณะร่วมสมัยและมีความเป็นสากลมากขึ้นในขณะเดียวกันโดยไม่คลายเอกลักษณ์เดิมของงานหัตถกรรมประเภทนี้เลยแม้แต่น้อย ภูมิปัญญาหัตถกรรมกระดาษสาในปัจจุบันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นเด่นชัดว่าคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาเช่นนี้หากนำกรรมวิธีแห่งภูมิปัญญามารวมหลอมต่อยอดให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างถูกวิธีแล้วภูมิปัญญาแท้จากบรรพบุรุษเช่นนี้มีแต่จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นซึ่งถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่น่าชื่นชมยิ่ง
โอท็อปไหม OTOP Gen X
คิดอะไรไม่ออก
กะเพราไก่ไข่ดาวครับ
ฮ่าก็กินอะไรเดิมๆอ่ะเดี๋ยวดูต้องเปลี่ยนเมนู
กะเพราไก่ไข่ดาวครับ กะเพราไก่ไข่ดาวครับ
เอ้านี่เหมือนเมื่อวานนะเนี่ย
กะเพราไก่ไข่ดาวเหมือนเดิมครับป้า
เอ่อรายการของเราไม่สนับสนุนให้รับประทานแต่ของเดิมๆนะครับ
รายการอะไรอ่ะ
อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ร้านไหนใครว่าเด็ดร้านไหนใครว่าดังไม่ต้องขึ้นเหลาไม่ต้องเข้าภัตตาคารเราจะไปชิมเอาให้ชุ่มลิ้นเอาให้กลิ่นออกจอจนคุณทนไม่ไหวต้องออกไปชิมด้วยตัวเองอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำทุกวัน สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีเจ้าของเดียวกันกับไทยชโยลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันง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 ันของแท้ต้องมีรูปในห้างวุฒิพงษ์เท่านั้น เติมเต็มวิตามินความสุขเพิ่มคุณค่าชีวิตและความคิดดีๆให้ชาวไทยชโยได้อิ่มเอมไปตลอดวันในสาวเบาแดงบีกับแอนดี้ไทยชโยเสริมความสุขแบบเต็มๆไปกับบทเพลงโดนๆแบบชาวลูกทุ่งพูดคุยเล่นเกมและลุ้นรับโชคหลายชั้นจากสาวเบาแดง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 ให้หัวใจมันชุ่มฉ่ำมีความสุขสนุกสวดยอดสาวเบาแดงบีกับแอนดี้ไทยชโยสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงไทยชโยลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันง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 ัน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดงถ้าจะดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังทั้งทีเลือกดื่มคาราบาวแดง
สัปดาห์นี้ที่ไทยชโย
เสาร์ที่ สิบหก OTOP Gen X พบกับผลิตภัณฑ์ OTOP มีดเหน็บลุงสุทิน จังหวัดกาญจนบุรี ลูกทุ่งตลาดสดวีเจเต้พาไปตะลุยตลาดสามย่าน กรุงเทพมหานคร อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ชัยโยโฮมสเตย์ สัปดาห์นี้พาไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ขับรถ เอ ที วี พายเรือคายัก ล่องแก่ง แวะชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ห้วยคอกหมู เที่ยวชมหมู่บ้านกะเหรี่ยง ที่ไร่ยุทธนาโฮมสเตย์ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี จันทร์ที่ สิบแปด อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ พาไปอิ่มอร่อยกับเมนูก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านอรุณี ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา จังหวัดสกลนคร สดช่วงเย็นในลูกทุ่งเมามัน พฤหัสบดีที่ สิบสี่ พบกับอลิสชยาดา และลูกตาลอาสยาม อังคารที่ สิบเก้า พบกับทีคาปรางแก้ว ไทยชโย ลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันงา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 น
ไปอยู่ที่ไหน ควันใจพี่หลวงโอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม ที่เธอยืนยันเป็นหนักเป็นหนา สี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่เธอลืมสัญญา
โอ ท็อปไหม OTOP Gen X
มาถึงช่วงที่ สาม ของรายการ OTOP Gen X ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางกลุ่มนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง คุณลุงคะให้คุณลุงแนะนำเลย จากด้านซ้ายมืออันนี้ ใหญ่มาก
ครับ
ช่วงที่แล้วเราดูเนี่ยเล็กๆเองนะคะอันนี้ขนาดใหญ่จริงๆ
ครับครับ
อันนี้ใช้งานจริงได้ไหมคะ
ได้ครับได้
โอ้ยใหญ่มากๆเลย มาตรงนี้กันบ้างค่ะทำไมปลอกก็ดำด้ามก็ดำอย่างนี้ล่ะคะคุณลุง
เป็นไม้มะเกลือนะครับ
ไม้มะเกลือ
ครับ
ก็คือจุดเด่นของไม้มะเกลือนี่คือเป็นสีดำใช่ไหมคะอ๋ออันนี้ก็คืออีกลักษณะหนึ่งนะคะ
ครับครับ ครับผม
ซึ่งข้อแตกต่างของมีดเหน็บของคุณลุงเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับลวดลายของปลอกของด้ามใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
และนี่ค่ะ เป็นลายมังกร
ครับ
โอ้ยนอกจากที่คุณลุงจะทำลายไทยในช่วงที่แล้วให้อนันต์ดูแล้วนะคะยังมีลายต่างๆอีกแล้วทำไมจะต้องเป็นลายมังกรล่ะคะคุณลุง
ครับ เขาสั่งทำนะครับเขานิยม
อืมค่ะงั้นแสดงว่าลูกค้าอยากได้ลายอะไรก็สามารถสั่งได้และนอกเหนือจากมังกรและลายไทยแล้วมีลายอะไรอีกไหมคะ
ครับ ครับ ก็ลายนกยุงลายหนุมานอะไรได้ทั้งนั้นแหละ
โอ้โห นอกจากใบมีดจะสวยงามแล้วนะคะลวดลายเนี่ยก็สำคัญด้วยค่ะซึ่งถือว่าแต่ละลวดลายเนี่ยเป็นลวดลายมงคลลวดลายของสัตว์สมัยก่อน
ครับ ครับ
นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเป็นจุดเด่นด้วยนะคะ
ครับผมครับ
และมาในตรงนี้นะคะเป็นกล่องไม้สวยงามเลยค่ะคุณลุงขาอันนี้คืออะไรเอ่ย
เขาเรียกประจุพันนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครสั่งก็ใส่กล่อง
ก็ถือว่าเป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
คุณลุงคะนอกจากขนาดที่เราเห็นทั้งหมดนี้ยังมีแบบอื่นอีกไหมคะ
มีครับเป็นมีดดาบมีดโต้อะไรพวกนี้นะครับ
อืมซึ่งทางกลุ่มก็ทำด้วยนะคะ
ครับ ครับทำด้วย
ทีนี้เรามาพูดถึงการเป็น OTOP กันบ้างดีกว่าตอนนี้คุณลุงได้กี่ดาวแล้วคะ
สามดาวครับผม
สามดาวแล้วนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างความแตกต่างก่อนที่จะเป็นสินค้า
ครับ
OTOP กับตอนนี้
แตกต่างกันมากครับลูกค้าเยอะความเชื่อถือมั่นใจ
อืม
ต่างๆเนี่ยมากมายครับ
ค่ะแล้วอะไรคือความมั่นใจที่ลูกค้ามีให้กับเราอะคะ
ดาวครับดาวดาวของ
ดาว
OTOP เนี่ยครับ
อ๋อ
มั่นใจมากคัดสรรมาแล้วอะไรเงี้ยครับครับผม
ค่ะ งั้นแสดงว่าการที่เรามาเป็นสินค้า OTOP เนี่ย
ครับ
การันตีถึงคุณภาพนะคะรวมถึงชื่อเสียงที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาชื่นชมในสินค้าของเรา
ครับผม ครับ
แล้วมาพูดถึงการสืบทอดภูมิปัญญาเห็นบอกว่าตอนนี้คุณลุงทำคนเดียวแล้วการสืบทอดภูมิปัญญาล่ะคะ
ครับ ครับ มีครับมีลูกชายครับผม
อืม
ครับไปตอนนี้ไปสาธิตทั่วไปแล้วครับ
ค่ะ
ทางอำเภอไปสาธิตเมืองกาญมั่งตามตำบลต่างๆเลยครับ
ค่ะ
ครับก็พอมีคนเป็นๆมั่ง
อืม
สนใจกันเยอะครับ
ค่ะแต่ก็คือที่สำคัญก็คือลูกชายของคุณลุงนี่แหละเป็นผู้สืบทอดต่อไป
ครับ ครับ ครับผม
นะคะเรียกได้ว่าน่าชื่นชมมากๆคุณลุงทำเองกับมือทุกอย่างเลยนะคะ
ครับผมครับ
อืมคุณลุงคะแล้วสุดท้ายค่ะอะไรคือจุดเด่น ที่ทำให้คนรู้เลยว่าเป็นมีดของทางกลุ่มเรา
จุดเด่นก็โลโก้เรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นโลโก้
เขาเห็น ครับเขาเห็นโลโก้ปุ๊บนี่เขาจะรู้เลยว่ามีดของเราครับผม
ค่ะซึ่งถือว่าพระปรางเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอของเราด้วยนะคะ
ครับผมครับ
นี่ก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่ามีคุณภาพแน่นอนเป็นสินค้าของอำเภอเรา
ครับผม ครับผมใช่ใช่
นี่เลยและถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจล่ะคะ
ก็โทรมาได้เลยครับ
คุณลุงบอกที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งห้าแปดสี่ห้าแปดครับ
ติดต่อที่คุณลุงสุทินได้โดยตรงเลยนะคะซึ่งถือว่ามีดเหน็บที่มี
ครับผม
ความสวยงามรวมถึงมาตรฐานความแข็งแรงที่ทำมาหลากหลายรุ่นแล้วนะคะ
ครับผม ครับผมครับครับ
และสุดท้ายค่ะคุณลุงคะอันอันอยากจะให้คุณลุงฝากข้อคิดดีๆค่ะในการทำงานว่าทำยังไงคะถึงได้ประสบความสำเร็จเป็นแบบนี้
ความอดทนนะครับ ความขยัน ครับมุ่งมั่นตรงนี้นะครับ